สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ OPPO A6 Pro ห้า จี ครับเขาเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดทาง OPPO เลยนะครับ ตัวผมเองมีโอกาสได้ใช้งาน มีโอกาสสัมผัสเข้ามาสักระยะนะครับ ในคลิปนี้ก็เลยจะมารีวิวมาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่หรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันครับผม เจ้า OPPO A6 Pro ห้า จี นะครับ ก็เป็นตัว A Series ที่โอ้โหสเปคการใช้งานเนี่ยให้มาจัดเต็มเลยนะครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีแน่นอนครับ ผมกล้า confirm ได้เลยเพราะว่าสเปคการใช้งานต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆเนาะแล้วก็รุ่นก่อนหน้านี้ของเขาในตัว OPPO A ห้า Pro ห้า จี ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีนะครับ คนให้ความสนใจเยอะเหมือนกัน มาในรอบนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กันเลยนะครับผมโอเค ใช้งานมาเป็นยังไงบ้างมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ขอเริ่มที่ดีไซน์ตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ดีไซน์ตัวเครื่องของเขาเนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนที่ผมว่าพกพาง่ายไซส์กระทัดรัดดีมากๆเลยเนาะและที่สำคัญนะครับเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์แต่ว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความหนาอยู่ที่ แปด มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กรัมเองนะครับก็แบตเยอะตัวเครื่องบางเบาครับผมพกพาง่ายพกพาสะดวกแน่นอนครับตำแหน่งตัวปุ่มก็เนี่ยครับเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกเนาะลำโพงคู่นะครับผมเร่งได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยความปลอดภัยของเขาก็สแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอครับที่ใช้งานง่ายแล้วก็รวดเร็วแบบนี้เลยนะครับขอบจอบางมากครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด มิลลิเมตรเองหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ดังนั้น feeling ในการถือการหยิบจับมือเดียวเนี่ยคือถือใช้งานได้แน่นมือกระชับมือดีมากๆเลยนะครับใครที่ชอบมือถือจอไม่ใหญ่มากนะครับถือใช้งานมือเดียวบ่อยๆอันนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับหรือว่าคนที่ชอบถ่ายเซลฟี่บ่อยๆอันนี้ก็คือถือใช้งานได้อย่างมั่นคงแน่นอนครับโดยรวมแล้วภาพรวมแล้วดีไซน์ตัวเครื่องทำมาได้สวยมากครับทำออกมาด้วยกันสองสีนะครับจะมีสีชมพูที่ผมถืออยู่ตัวสีชมพูเนี่ยก็จะมีลวดลายแบบนี้นะครับในฝาหลังของเขาเนาะแล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินที่ออกโทนมืดๆหน่อยนะครับสวยทั้งสองสีเลยนะครับยังไงก็ใครที่สนใจไปลองจับลองสัมผัสเครื่องจริงดูก่อนแล้วกันครับผม ส่วนในเรื่องตัวสเปคการใช้งานของเขานะครับเราเริ่มที่ตัวชิปตัว ซี พี ยู ตัวความแรงของเขาเลยแล้วกันเนาะตัวนี้นะครับตัวชิปที่ได้มาเนี่ยก็จะเป็นตัว Dimensity หกสามศูนย์ศูนย์ นะครับเป็นชิปที่โอ้โหใช้งานมาสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะอยู่ในหลากหลายรุ่นเลยนะครับผม test คะแนน AnTuTu ออกมาแล้วก็ได้ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับทุกคนเขาก็จะวางจำหน่ายด้วยกันสามรุ่นนะก็จะมีตัวแรมหก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปดขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตัวแรมแปด ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกขายอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ตัวแรมสิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเลือกตามการใช้งานของเราเลยนะครับมีให้เลือกสามรุ่นแบบนี้เลยโดยรวมแล้วนะครับผมสำหรับการใช้งานต่างๆของเขาเนี่ยคือลื่นไหล smooth ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับการใช้งานแอปทั่วไปเนาะเนี่ยครับทัชไปมาโซเชียลมีเดียไถฟีด TikTok อะไรต่างๆเนี่ยก็คือใช้งานได้ลื่นไหลได้ smooth ดีอยู่แล้วนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องการเล่นเกมการเล่นเกมของเขาเนี่ยผมว่าเขาทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าตัวเกม พับ จี Mobile ให้ทุกคนดูหน่อยแล้วกันว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรช่วยเราบ้างนะครับเข้าเกมมาแล้วเขาก็จะเปิดตัว Engine เกมนะครับเป็นตัว Hyper Boost นะเพื่อเพิ่มแบบประสิทธิภาพในเรื่องการเล่นเกมให้เรานะครับแถบเครื่องไม้เครื่องมือจะอยู่ตรงนี้ครับผมก็มีโหมดให้ปรับนะครับเนี่ยครับมีฟีเจอร์ต่างๆให้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นการชาร์จแบบบายพาสใช้ไปด้วยเล่นไปด้วยได้นะครับเพราะว่ากระแสไฟเนี่ยจะไม่ผ่านแบตเตอรี่จะเข้าเมนบอร์ดเลยก็จะช่วยลดอุณหภูมินะครับหรือว่าจะเป็นการถ่ายภาพหน้าจอนะครับพวกปิดกั้นการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมีมาให้ใช้งานแบบจัดเต็มเลย ตัวนี้เขามาพร้อมกับลำโพงคู่ที่สามารถที่จะเร่งได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ คนที่เล่นเกม พับ จี Mobile ที่ต้องการใช้เสียง อาจจะไม่ได้แบบใส่หูฟังเนาะ ตัวนี้ก็โอ้โหใช้งานได้ครับ ลำโพงกระหึ่มดีมาก หรือว่าคนที่จะเอามาแบบฟังเพลงเอามาดูคอนเทนต์ อันนี้ก็ลำโพงเนี่ยรอบทิศทางกระหึ่มดีมากๆครับทุกคน เข้าเกมมาได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตั้งค่ากราฟิกของตัวเกม พับ จี Mobile หน่อยแล้วกัน ตัวเกม พับ จี Mobile นะครับ ตัวชิปเนี่ยเป็นชิปที่ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว เขาก็มีการ Optimize มาแบบสักพักหนึ่งแล้วเนาะ ดังนั้นตั้งค่ากราฟิกเนี่ยคือปรับได้สูงพอสมควรเลยนะ ถ้าเราปรับกราฟิกไว้ที่ดีมาก frame rate จะอยู่ที่สูงสุดเลยนะครับ ลื่นไหลอยู่ที่สูงสุดครับทุกคน สมดุลอยู่ที่ Ultra เอช ดี อยู่ที่ Ultra เอช ดี อาร์ เอช ดี อยู่ที่ Ultra นะครับ แล้วก็ Ultra เอช ดี เนี่ยยังไม่รองรับเนาะ ก็ ส่วนมากแล้วผมก็จะเล่นปรับกราฟิกไว้ที่ดีมาก frame rate ไว้ที่สูงสุดนะครับ โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วภาพสวยกราฟิกสวยครับ การเล่นก็ลื่นไหล smooth ดีครับผม ความร้อนคุมได้ดีจัดการดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเขามาพร้อมกับ Super Cool วี ซี นะครับผม ระบบระบายความร้อนของเขา ก็ถือว่าในเรื่องการเล่นเกมทำออกมาได้ดีครับผม ส่วนตัวเกม อาร์ โอ วี โอ้โห เล่นได้แบบสบายชิลๆเลยนะครับ frame rate นิ่งมากครับ ห้าเก้า หกสิบ อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าบางจังหวะที่เราแบบไปออไปชุลมุนเนี่ยก็จะมีร่วงลงมาแบบ สี่สิบ ต้นๆ ห้าสิบ ต้นๆ บ้างนะครับ ในส่วนตัว frame rate ของเขาเนาะ โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วการเล่นเกม อาร์ โอ วี เนี่ยทำออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็เล่นได้สนุกแน่นอน สอง เกมนี้ พับ จี อาร์ โอ วี Free Fire Max ก็คือไม่ต้องกังวลเลยนะครับส่วนการใช้งานต่างๆ พวกแอปต่างๆ ก็ใช้งานได้ลื่นไหลเนาะ เพราะว่าชิปเป็นตัวแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ในเรื่องตัวชิป ในเรื่องตัวความแรงของเขาก็ใช้งานได้ดีหายห่วงครับ ไม่ต้องกังวลเลย สำหรับการใช้งานหน้าจอนะครับเขาก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วนะครับผม ผมว่าเป็นไซส์ที่แบบกำลังพอดีนะครับ และที่สำคัญตัวขอบจอของเขานะครับ มีความบางอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ ดังนั้นทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากเนาะ คนที่ชอบใช้งานมือถือมือเดียวเนี่ยก็อันนี้ถือใช้งานได้กระชับมือแน่นมือแน่นอนครับ หรือว่าคนที่แบบชอบมือถือที่ไม่ได้ใหญ่มากพกพาง่ายพกพาสะดวกอันนี้ก็คือตอบโจทย์แน่นอนนะครับทุกคนขอบจอเนี่ย บางๆแบบนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับผมคนที่ไม่ชอบมือถือจอใหญ่มาก แต่ถ้าคนที่แบบอยากได้หน้าจอใหญ่ๆ หกจุดแปด หกจุดเก้า อะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เนาะก็อยากให้ไปลองจับลองสัมผัสดูก่อนแล้วกันนะครับผมก็ตัวจอนะครับ หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ความละเอียดที่ได้มาเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ Panel หน้าจอก็เป็นจอ AMOLED Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ครับค่าความสว่างสูงสุดของหน้าจอ หนึ่งพันสี่ร้อย nit นะครับก็ใช้งานในที่กลางแจ้งได้อยู่แล้วนะครับผมโดยรวมแล้ว feeling ในการ touch การสัมผัสใช้งานได้ลื่นไหล smooth ดีครับการแสดงผลก็สวยสดงดงามดีอยู่แล้วนะครับผมไม่ได้มีอะไรติเลย และตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่ถุงมือแล้วก็ touch หน้าจอไปได้ด้วยนะครับผมก็เหมาะกับพี่ๆไรเดอร์เนาะที่ต้องกดรับออเดอร์หรือว่าคนที่ขับมอเตอร์ไซค์บ่อยๆออกท่องเที่ยวอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับเอาไว้ดู map เอาไว้แบบรับส่งรับสายเอาไว้จีบดูในเรื่องตัว เส้นทางที่เราจะไปอย่างเงี้ยก็ตอบโจทย์แน่นอนครับใส่ถุงมือแล้วก็ทัชได้ด้วยครับในเรื่องตัวหน้าจอของเขานะครับเรามาต่อกันที่การใช้งานตัวกล้องนะครับเขาก็มาพร้อมกับกล้องหน้าเซลฟี่ความละเอียดอยู่ที่ สิบหก เมกะพิกเซลครับค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับเป็นกล้องหน้าเจาะรูอยู่ตรงนี้แล้วก็กล้องหลังของเขานะครับก็จะเป็นกล้องหลังคู่มีความละเอียดหลักอยู่ที่ ห้าสิบ เมกะพิกเซลค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นตัวเลนส์ monochrome ความละเอียดอยู่ที่ สอง เมกะพิกเซลนะครับทุกคนสำหรับในเรื่องการใช้งานนะครับตัว ยู ไอ ของเขาเนี่ยผมว่ามีมาให้ใช้งานครบเลยเนาะก็จะมีโหมด Pro นะครับมีวิดีโอเนี่ยที่สามารถบันทึกได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เอฟ พี เอส นะครับทุกคน ภาพถ่ายปกติตัวนี้สามารถที่จะดิจิตอลซูมสูงสุดได้ที่ สิบ เอ็กซ์ เลยนะครับรูปคนนะครับผมทำหน้าชัดหลังเบลอได้เนาะแล้วก็โหมดเพิ่มเติมจะอยู่ตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนตัวโหมดถ่ายใต้น้ำมาให้ด้วยนะครับทุกคนก็จะสังเกตได้ว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะไม่มีในส่วนตัวเลนส์มุมกว้างมาให้นะครับอันนี้แอบเสียดายเนาะส่วนตัวผมเป็นคนชอบถ่ายภาพมุมกว้างอยู่แล้วนะครับผม ยู ไอ ต่างๆใช้งานได้ง่ายนะครับส่วนตัวอย่างภาพถ่ายผมได้ลองถ่ายภาพมานิดหน่อยนะครับสำหรับในเรื่องการถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีโหมดกลางคืนให้เราถ่ายนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ใช้กล้องหลักปกติถ่าย อันนี้ใช้โหมดกลางคืนนะครับภาพเขาก็จะดูใสดูเคลียร์มากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็คนที่ต้องการถ่ายภาพที่แบบว่าใกล้ๆนะครับทำหน้าชัดหลังเบลอทำ Depth of Field ต่างๆเนี่ยตัวนี้ก็คือทำออกมาได้ดีนะครับถ่ายดอกไม้ซูมดูเนี่ยครับเห็นรายละเอียดได้ขนาดนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ในเรื่องตัวฉากหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเบลอได้เนียนมากๆเลยนะครับในเรื่องการทำหน้าชัดหลังเบลอของเขาใครที่ชอบแบบถ่ายภาพดอกไม้เนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์เนาะเพราะว่าถ่ายแล้วเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆส่วนในเรื่องการถ่ายคนนะครับก็แน่นอนครับเขาทำหน้าชัดหลังเบลอได้ดีอยู่แล้วแล้วก็พวก skin tone พวกอะไรต่างๆเนี่ยทาง Oppo ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องการถ่าย beauty นะครับ นี่ครับตัดคงตัดขอบได้เนียนดีอยู่แล้วกล้องหน้าเซลฟี่ก็โอเคครับทำออกมาได้สวยได้ดูดีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องการถ่ายภาพของเขานะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ทุกคนดูครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับผมก็แน่นอนครับอย่างที่ผมพูดไปเลยก็คือจุดเด่นของเขาเลยก็คือมาพร้อมกับตัวแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับทุกคนใช้งานได้ยาวนานใช้งานได้ทั้งวันแน่นอนครับคนที่แบบว่าออกทริปเดินป่าอย่างเงี้ยเนาะสามวันสองคืนผมว่าพก power bank สองหมื่น มิลลิแอมป์ไปก้อนหนึ่งแล้วก็ชาร์จแบตให้เต็มร้อยอยู่ได้แบบสบายๆเลยนะครับเพราะว่าแบตอึดมากๆเลยนะครับหรือว่าคนที่แบบชาร์จแบตไว้ตอนเช้าสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตกถึงเย็นเนี่ยเหลือสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ แน่นอนครับผมเพราะว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยใช้งานได้อึดแล้วก็ยาวนานมากๆผมมีโอกาสได้เล่นเกมหนึ่งชั่วโมงไปใช้แบตเตอรี่ไปเพียงแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองครับทุกคนค่อนข้างที่จะอึดมากๆเลยเนาะและที่สำคัญนะครับใครที่เล่นหมดแล้วปุ๊บนี่เขามาพร้อมกับหัวชาร์จ แปดสิบ วัตต์ SuperVOOC แถมมาให้ภายในกล่องเลยนะครับชาร์จเข้าไปแบบไม่นานก็ได้แบตเตอรี่กลับมาเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับในเรื่องตัวแบตเตอรี่ในเรื่องตัวระบบชาร์จของเขาผมว่าเป็นสมาร์ทโฟนซีรีส์ A ที่ให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับผม เขาก็มาพร้อมกับการกันน้ำกันฝุ่นในระดับ ไอ พี หกสิบเก้า นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยออกแบบมาเพื่อซับแรงกระแทกโดยเฉพาะเลย ระดับเกรดมาตรฐานทหารเลยนะครับทุกคน ใครที่ใช้มือถือไม่ค่อยระวังตกหล่นบ่อยๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนครับ ลำโพงคู่ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เร่งเสียงได้แบบกระหึ่มเลยเนาะ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสเปคการใช้งานของเขาสำหรับเจ้า OPPO A6 Pro ห้า จี ผมว่าให้มาดีให้มาครบมากๆเลยนะครับ ฟีเจอร์การใช้งานต่างๆก็ดีมากครับผม ตัวนี้ใครที่ชอบมือถือที่แบบไม่ได้จอใหญ่มากนะ แบบใช้งานได้พอดีเลยเนี่ย ผมว่าตอบโจทย์แน่นอน ใครที่ชอบมือถือถึกๆทนๆ อันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอน ใครที่ชอบมือถือแบตอึด อันนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอน แบตอึดชาร์จเร็วด้วยครับ ใช้งานต่างๆก็ได้ลื่นไหลได้ smooth ดีนะครับ ถ่ายรูปก็สวยด้วยเนาะก็เป็นมือถืออีกหนึ่งรุ่นที่ครบครันเลยนะครับ ในเรื่องตัวสเปคการใช้งานต่างๆ แต่ว่าก็จะมีข้อพิจารณานิดนึงแล้วกันนะครับ คนที่ชอบมือถือจอใหญ่ๆอาจจะไม่ชอบเนาะ เพราะว่าไซส์หน้าจอเขาอยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้วเองนะครับผม แล้วก็ในส่วนตัวกล้องหลังเนี่ย ก็จะเป็นกล้องหลังแค่สองเลนเองนะครับ ก็จะมีเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ monochrome นะครับ สิ่งที่ขาดหายไปก็จะเป็นในส่วนตัวเลนส์มุมกว้างที่ผมเนี่ยชอบใช้งานนะครับผม อันนี้เป็นข้อพิจารณาแล้วกันครับโดยรวมแล้วก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า OPPO A6 Pro ห้า จี ยังไงแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกัน ถ้าหากมีข้อมูลเนื้อหาผิดพลาดหรือว่าตกหล่นอะไรผมก็ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ